สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกาแฟสีเข้ม Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของการไถนานะคะ นี่ก็จะเป็นรถไถนานะคะ ไอ้หนุ่มรถไถคนเก่งของเรานะคะ น้องยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่นะคะ ทุกคนยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่นะคะ แต่ก็ขยันนะคะ ขยันมากเลยนะคะ ก็ขับรถไถนะคะ ไถนานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการไถนาในช่วงเช้านะคะ ทุกคน บรรยากาศก็จะมี มีนกนะคะ มีนก มีเป็ดด้วยนะคะ มีเป็ดไล่ทุ่งด้วยนะคะ เป็ดไล่ทุ่งอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคน เพราะว่าตัวเขาจะออกสีน้ำตาล สีเทา ก็จะมองเขาแล้วเขาอยู่ตรงกอกอข้าวก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่วันนี้มีเป็ดไล่ทุ่งเยอะมาก แต่ถ่าย ถ่ายใกล้เขาไม่ได้เขาวิ่งหนีนะคะ เราเดินเข้าไปใกล้นิดเดียวนี่คือเขารู้ตัวเลย เขาก็จะเดินหนีไปเลยนะคะ เดินไปเร็วมากนะคะ ทุกคน ไปแบบเป็ดเร็วมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีนก นกเป็ดน้ำนะคะ สีขาวๆนี่จะเป็นนกเป็ดน้ำนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมีนกพิราบนะคะ ทุกคน นกพิราบนะคะ นกเขานะคะ ก็จะมาหากินกันนะคะ เวลาเขา เอ่อ ลงไถนาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมาหาข้าวกินนะคะ เศษข้าว แล้วก็มาหาพวกปลานะคะ ช่วงนี้ก็จะ เอ่อ มีนาหลายแปลงก็เริ่มทำนากันรอบใหม่นะคะ ทุกคนก็เริ่มทำนากันรอบใหม่ที่นี่ก็ เอ่อ ที่ ที่นี่ก็ถือว่าน้ำ น้ำท่าดีอยู่นะคะ ทุกคน มี มีน้ำพออยู่นะคะ ที่จะทำนานะคะ ก็ตรงบริเวณนี้วันนี้ก็ไถกันหลายแปลงเลยนะคะ ทุกคน ไถกันหลายแปลงหลายเจ้านะคะ ก็เริ่ม เริ่มจากการเอาน้ำเข้านาก่อนนะคะ แล้วก็ใช้รถไถมาไถนะคะ เท่า เท่าที่เห็นนะคะ อาจจะมีขั้นตอนอื่นก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ก็ไม่ทราบนะคะ ก็ ก็อันนี้เท่าที่เห็นก็คือเขาจะเอาน้ำมาเข้านาก่อนนะคะ แล้วก็ทำการไถนะคะทุกคน นกก็เตรียมตัวนะคะ พอเห็นรถไถมานี่เขาจะเตรียมตัวอยู่วิ่งอยู่ใกล้ๆรถไถนะคะ ทุกคน เขาจะหากินอยู่แถวนี้นะคะ เขาจะหาพวกปลาอะไรที่มันจะ พอรถไถแล้วพวกปลาอะไรมันก็จะออกมานะคะ ทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นปลาหมอนะ เท่าที่เห็นว่าปลาหมอเยอะนะคะในนา นี่ก็จะอยู่ติดกับที่สวนนะคะ นาบริเวณนี้นะคะ ก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายนะคะทุกคน บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ บรรยากาศที่เป็นแบบธรรมชาติ ธรรมชาติมองแล้วก็สบายตาสบายใจนะคะ ทุกคนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับท้องทุ่งนะคะ บรรยากาศของทุ่งนานะคะ เป็นวิถีชีวิต บ้านๆนะคะ เป็นวิถีชาวบ้านนะคะ ทุกคนเป็นวิถีชาวบ้านเขาเรียกวิถีชาวบ้าน วิถี บ้านๆนะคะ นี่ทุกคนจะเห็นเป็ดนะคะเนี่ยเนี่ยเป็ดนะคะที่ที่ ที่ที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงกอข้าวนี่จะเป็นเป็ดไล่ทุ่งนะคะ อาจจะมองมองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใส่แว่นก็มองเห็นนะทุกคน บางคนก็ไม่ต้องใส่แว่นนะคะมองเลยจะเป็นเป็ดไล่ทุ่งแล้วนี้ตอนนี้ตัวรถไถกำลังมานะคะหนูรถไถอยู่นะคะ นี่หนูรถไถก็เก่ง เก่งมากเลย หนูกำลังว่อนนะคะไถเสร็จ ชมบรรยากาศของการไถนาไปนะคะ คลิปนี้ก็ใช้เวลาอยู่นิดนึงนะคะทุกคนแปดนาทีนะคะ ก็ขอก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ Kafae นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ กำลังใจยังไม่จบนะคะขอบคุณก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ได้แค่สี่นาทีกว่านะคะสี่นาทีกว่าก็ ก็ชมบรรยากาศ ทุ่งนาไปนะคะบรรยากาศการไถนานะคะ จริงมันจะมีรถอีกคันนึงเป็นรถไถนาเล็กเป็น ควายควายเหล็กเนาะควายเหล็กคันเล็กอะค่ะที่เดิน เอ้ยไม่เดินเดินไถก็มีนะคะแล้วก็เป็น เครื่องก็มีเนาะ อีกที่หนึ่งก็จะใช้รถรถไถเล็กนะคะ นกของเราก็อิ่มกันทุกวันนะคะทุกคนพวกนกนี่อิ่มกันนะหากินกันทั้งวันเลยนะคะ หากินกันตลอด ช่วงนี้นกก็จะเยอะพี่ก็จะมีคลิปถ่ายนกเยอะนะคะทุกคน เป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ เริ่มไถกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะอันนี้พี่มาทำคลิปก็ กี่โมงแล้วนะ เที่ยงแล้วนะคะใกล้เที่ยงเที่ยงแล้วนะคะเพิ่งได้ทำคลิป บรรยากาศสบายสบายนะคะ นกเยอะนะคะทุกคน เป็นฝูงใหญ่เลยนะคะนก รวมกับเป็ดอีกนะคะ เป็ดกาบๆอีก เป็ดก็จะมีเสียงเป็ดด้วยนะคะทุกคน กาบๆอยู่ในทุ่งนานะคะ เป็นเป็ดไล่ทุ่งนะคะ นี่นก นกเป็ดน้ำนะคะ นกเป็ดน้ำกับนกกระยางคล้ายๆกันเนาะ พี่ก็จำผิดทุกที เอ๊ะ นกเป็ดน้ำหรือนกกระยางนะคะ ชมนกไปด้วยนะคะทุกคน ชมบรรยา ชมบรรยากาศการไถนา ชมนกไปด้วยนะคะ ธรรมชาติของนกนะคะ เวลาเขามีการไถนาก็จะมีนกมา เอ่อ หากินอยู่ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ที่นี่นกจะเยอะนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ก็ พาชมบรรยากาศของการไถนานะคะ เป็นบรรยากาศเป็นวิถีชาวบ้านเป็น เอ่อ การเกษตรนะคะ เป็นทุ่งนากว้างเลยนะคะ แถวนี้จะทำนากันหมดเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ